สวัสดีสบายดีเพื่อนๆที่รักนักลงทุนสายเลือดเทรดเดอร์ทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกับผมนะครับ Cryptueng นะครับที่จะมานะครับวิเคราะห์กราฟนะครับเรียนรู้ร่วมกันนะเพื่อนๆนะนะครับในส่วนตัวผมก็เรียนนะครับเรียนแล้วก็นำมา วิเคราะห์นะครับผมฝึกนะครับฝึกวิเคราะห์อย่างที่บอกนะครับผมส่วนตัวนะครับ นอกจากผมจะฝึกสรุปนะครับแล้วก็ฝึกวาดอีเหลียนแล้วเนี่ยก็จะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยเนาะแต่แต่ถามตรงๆนะครับว่ากลัวผิดไหมนะครับกลัวนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทำเราก็ ไม่สำเร็จสักทีเนาะนะครับจะบอกตัวเองตลอดนะครับว่าสิ่งที่เราทำนะครับมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราหรือเปล่าในทุกๆวันนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมมี อ่าเป้าหมายนะครับแล้วก็มีแรง drive นะครับในแต่ละวันที่ เราจะ นำสิ่งสวยงามนะครับในอนาคตที่เราสำเร็จแล้วนะมองเป็นภาพออกมาให้ได้จินตนาการมันออกมานะครับแล้วก็ลงมือทำให้เป็นวินัยนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมพยายามทำทุกวันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆใครติดตามก็จะทราบนะครับผม โอเคนะครับผมมาดู dxy นะครับมาดูในมันเลยแล้วกันเนาะเราไม่ได้ดูในมันมานานแล้วนะครับหลังจากขึ้นเดือนตุลาแล้วเนาะแล้วก็ทิศทางนะครับ มันยังชันมากๆเนาะสำหรับ dxy สำหรับ ดอลลาร์นะครับซึ่งเพิ่งประกาศขึ้นดอกเบี้ยไปล่าสุดเดือนที่ผ่านมาแล้วก็นะครับ อ่าพาเวลก็ยังบอกว่าฉันอยากขึ้นอยู่นะนะครับฉันอยากขึ้นอยู่สำหรับดอลลาร์ดอกเบี้ยของดอลลาร์เนี่ยนะครับฉันอยากจะขึ้นอยู่เพื่อนะครับ ลดนะครับเงินเฟ้อลงไปนะครับอย่าลืมนะครับอเมริกายังมีเงินเฟ้ออยู่นะครับผมยังไม่หายไปไหนเนาะแต่นะครับ ใจความสำคัญมันมีอยู่ว่าหากเราขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆโดยไม่คำนึงถึงนะครับเศรษฐกิจนะครับ มันจะสวนทางกับการขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วเนาะด้วยภาระในการจ่ายดอกเบี้ยที่มากขึ้นเนาะบางคนอาจจะกู้นะครับ กู้มาลง NASDAQ อย่างเงี้ยนะครับในหุ้นนะครับฝั่งของเทคโนโลยีเนาะหรือว่า จะลงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับหรือจะเป็นดาวโจนส์ก็ตาม เนาะบางบางกองทุนเขากู้มานะครับกู้เป็นพันล้านหมื่นล้านนะครับดอกเบี้ยขึ้นนิดเดียวไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ตลาดหุ้นนะครับร่วงแน่นอนนะเป็นการดึงเงินออกจากตลาดนะครับอาจจะไปคืนธนาคารก่อนนะครับแล้วก็นะครับ การเศรษฐกิจโดยรวมนะครับมันมันส่งผลหมดนะครับซึ่งตลาดหุ้นก็เกี่ยวกับบริษัทต่างๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้นะนะครับ รับรองอย่างเดียวคือเจ๊งนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่รวดเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเขาจะพยายามค่อยๆขึ้นทีละนิดนะครับ แล้วดูสถานการณ์ไปก่อนนะ ก็อย่างที่ ดูนะครับ ตามถ้าตามเทคนิคบ้างเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมนับตรงนี้ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงสองนะครับ ภาพใหญ่คือกำลังไปสามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ข้างในเนาะ แล้วก็นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะ หนึ่ง สอง เนี่ย มันจะทำลายแถวนี้ นะครับ มันจะทำลายสวิงแถวนี้ หนึ่ง สอง นะนะครับ ขึ้นหนึ่ง ลงสอง ภาคสองนะครับ หน้าที่ต่อไปคือสวิงที่สองนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ เนาะนะครับ ที่ผมตีโซนสีเขียวไว้เนาะ ที่ ย่อสองแล้วขึ้นสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดต่ำสุด ของดอลลาร์ในประวัติศาสตร์ แต่ว่าตรงเนี้ยนะครับ ที่น่ากลัวคือกำลังคิดอยู่ว่าเขากำลังขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะ โดยไม่พักเลยนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในมีอะไรกันนะครับ ข้างในเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ สองไปสามเนาะ เขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้นับตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ หรือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมนับตรงนี้ให้เป็นหนึ่งก่อนนะครับ ด้วยด้วย point of degree เขาได้นะครับ ก็คือย่อเกิน สามสิบสามจุดสาม เนาะ สามสิบสามจุดสาม นะครับ เดี๋ยวนะจำไม่ได้นะครับ มันมีอะไรบ้าง อ่า สามสิบสามจุดสาม นะครับ ของ Fibo นะครับผม ผม แต่ว่านะครับ ให้สังเกตท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้นะครับ ท่อนล่าสุด จาก สอง ไป สาม นะครับ เขา เขา เขาย่อน้อยนะครับ แล้วเขา เขารันขึ้นเลยนะ แล้วก็ปรับ ปรับองศาขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ผมนับไม่ได้นะครับ ถ้านับไม่ได้ point of degree ไม่ได้ เราจะไม่นับเป็น impulse นะนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะไม่นับเป็น impulse เราอาจจะนับเป็น non standard นะครับ small x wave นะครับ ในคือ ในเนี้ยมันจะมีคลื่น หนึ่ง สอง สาม อ่า ทุกคลื่นนะครับ จะมี หนึ่ง เอ บี ซี ข้างในนะครับ A B C X A B C X ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมอาจจะไม่พาไปดูย่อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ให้มองภาพรวมนะครับว่า เราจะมองยังไงให้ ให้ ให้มันโอเค ให้มันดูง่ายๆ ก็คือ ตี trend line ประกบก่อนเนาะ trend line ประกบ นะครับ แล้วก็ดูความชันของเขาเนาะ ว่าเขา เขาเบรกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขายังไม่ break trend line นะครับ ดูเส้น อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ อี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับ ล้อกำลังล้อตามขึ้นไปเลยนะ เป็นสีเนี่ยเนี่ยไม่ ไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย มันล้อขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอปรับ สไตล์มันหน่อยสินะครับ อ๋อ เสียเวลาหรือเปล่าเนี่ย อ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ เอาใหญ่ๆหน่อยอ่ะเส้นสีฟ้านะครับกำลังขึ้นไปนะครับเนี่ยเขาไม่หลุดนะครับ trend line เขาก็ไม่หลุดเพราะฉะนั้นเนี่ย รอเขาหลุดอย่างเดียวนะครับถึงจะบอกได้ว่า เขาเนี่ยมีสิทธิ์จะจบสามนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป้าหมายผมตีไว้ข้างบนนะครับตีไว้ข้างบนนะครับถึงสามแล้วค่อยย่อสี่ลงมานะครับการย่อสี่เนี่ยจะหลุด อี เอ็ม เอ อยู่แล้วเนาะแต่ว่าย่อครั้งสุดท้ายเพื่อขึ้นห้านะครับอันนี้เป็นมุมมองของ Elliott ของของเว็บนะครับเว็บใหญ่นะครับเว็บใหญ่แต่ข้างในนะครับเป็น non standard small x wave นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่หลุดอะไรเลยแต่สัญญาณมันมีแค่ คลาสสิกใดนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมยังยังมองว่าขึ้นต่อได้ อีกนิดนะครับเพราะว่าโซนเขารออยู่ข้างบนนะครับผมโอเคนะครับผมเรียนรู้อะไรกันต่อนะครับวันนี้ผมฝึกนะครับในการ มองน้ำมันนะครับในส่วนของ Elliott นะครับมองยังไงได้บ้างเนาะนะครับ จะงงกันไหมเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ อ่ามองภาพใหญ่นะครับมองภาพใหญ่กันก่อนเนาะนะครับในการ นับทุกครั้งเนี่ยเราต้องมามองภาพใหญ่กัน ก่อนทุกครั้งนะครับผมตรงนี้ให้เป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดอะไรที่มันลายตาก่อนหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสองนะครับตรงนี้ขึ้นสามนะครับตรงนี้ลงสี่กำลังขึ้นห้านะครับซึ่ง ห้าเนี้ยนะครับไอ้ทั้งหมด impulse ทั้งหมดชุดเนี้ยครับ ผมมองว่าจบแล้ว มองว่าจบแล้วและกำลังทำลง A นะครับมา B แล้วก็ C อันนี้จะรวบรัดหน่อยนะเพราะว่าอันนี้ผมเข้าไปนับแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนใครนับได้ยังไงนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับผมจะประหยัดเวลาหน่อยในคือตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยในการลงมาของเขาเนาะ ผมยังมองว่า นับเว็บลำบากมากนะครับ มันย่อแบบ เหมือนคล้ายๆ non standard small x wave เลยนะครับผมซึ่งถ้าสังเกต อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คือไม่ไปไหนนะครับไม่ไปไหนไม่เหวี่ยงเยอะนะครับก็คือเกาะก้อนเป็นกลุ่มแล้วก็ ตรงเนี้ยเขาวิ่งในท่อของเขานะครับแบบสวยงามนะครับ แบบสวยงามไม่ยึกยือออกนอกลู่นอกทางเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะมองได้นะครับอย่างที่บอกนะครับอันเนี้ยลง A นะครับต้องถามว่า A จบหรือยังนะครับ ตรงนี้ A เนาะผมมองว่า อยู่ในโซนด้วยสินะครับอยู่ในโซนด้วยสินะ นะครับแต่ว่า มันมีสิทธิ์ถึงหกสิบสองนะครับในการวัดซึ่ง มันอาจจะขึ้นไปก่อนเป็น B แล้วค่อยลง C มาถึงหกสิบสองก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอจุดพิจารณาของเรานะครับในการที่เราจะมาเล่น ของน้ำมันอ่ะมีอะไรบ้างนะครับในการลงมานับเว็บค่อนข้างยากแต่ว่าให้ดูจุด ที่เขาส่งนะครับส่งแรงลงมาทำโลต่ำสุดใน time frame day ก็คือตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้าเขาทำลายได้เนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงแรงซื้อมาแล้วเนาะ เราในการเล่นลงเนี่ยลงไปครั้งเนี้ยนะครับมันอาจจะไม่ถึง swing low เดิมแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการขึ้นไปอย่างเงี้ยมันคือการมีผลงานนะครับเพื่อนๆนะมันคือการมีผลงานแล้วก็ตรงนี้นะครับผม อยากเราเราจะมองว่าขอนับเป็น เอ บี ซี ก่อนละกันนะครับขอนับเป็น เอ บี ซี ก่อนแล้วก็ ท่อน B ไป C เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะผมยังมองว่าเป็น non standard เหมือนเดิมเพราะว่านับเว็บไม่ได้เลยนะครับผมนับเว็บไม่ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะดู อี เอ็ม เอ เป็นหลักอีกทีเนาะตอนเนี้ย สิ่งที่เฝ้าสังเกตนะผมยังไม่ทำอะไรสำหรับน้ำมันแต่นะครับ ก็คือนะครับให้สนใจจุดตรงนี้ก่อนนะครับประมาณเก้าสิบเนาะนะครับถ้าเขาไม่หลุดนะครับ เก้าสิบจุดหนึ่งสาม นะถ้าเขาไม่หลุดขึ้นไปนะครับผมนั่นแสดงว่า มันมีโอกาส มันมีโอกาสลงนะครับผมลงต่อนะครับซึ่งเดี๋ยวมาพิจารณาลงกันอีกทีนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับถามว่าเข้าโซนหรือยังเข้าแล้วนะเพื่อนๆมันเป็นการเข้าโซนของ Time Frame Day นะครับซึ่ง ถามว่ามีเอฟเฟกต์จะเด้งไหมก็มีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเด้งน้อยเด้งเยอะนะครับ โดยเปรียบเทียบกับแรงขายกับแรงซื้อเนี่ยอันไหนจะเยอะกว่ากันเดี๋ยวมาว่ากันหน้างานนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ก็ต้องรอเขาหลุดนะครับหลุดอะไรนะครับผมถ้าดูใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ส่งเขาขึ้นไปเนาะ ส่งเขาขึ้นไปทำไฮสูงสุดเนาะเราก็จะต้องอิงตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ซีเรียสนะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆมองตรงนี้เป็นหลักเพราะว่า น้ำมันหรือว่า ดัค นะส่วนใหญ่ผมจะมองสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่เหมือนทองคำนะที่ย่อยเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ความจริงมันวิ่งเยอะนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับอยากจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเบรกหรือยังนะครับผมตรงเนี้ยถ้าในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังใช้จุดนี้เป็นจุดประคองเทรนนะครับผมในการดันราคาขึ้นไปสูงสุดเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยมันนับสวิงไม่ได้นะครับแต่ในสามสิบนาทีนะครับ ไอจุดที่ส่งทำไฮสูงสุดเขาอยู่ตรงนี้เนาะนะครับก็ อยู่ในโซนแล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องดูพฤติกรรมเขานะครับว่า ถ้าในสามสิบนาทีนะครับ ก็ดูตรงนี้ ถ้าหลุด เดี๋ยวเรามาว่ากันก็ได้นะครับผมส่วนตัวนะครับผมผมยังไม่รีบนะครับผมอาจจะดูตรงนี้เป็นหลักนะครับสำหรับสี่ชั่วโมงเนาะถ้าเขา ทำผลงานได้นะครับเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเสียปุ๊บเดี๋ยวเรามารอเซลล์ตรงนี้นะครับก็ยังไม่สายเนาะนับสำหรับน้ำมันนะครับผมก็ โอ้เก็บได้เยอะอยู่เนาะถ้าตรงนี้โอ้โหหกเจ็ดพันแปดพันนะครับแปดพันจุดเนาะๆนะครับผมในการพิจารณา ตรงนี้นะครับผมแต่ตรงเนี้ย keyword มันมีสองฝั่งนะครับถ้าจะเล่น sell ก็ต้องรอเขาเสียเทรนนะครับถ้าจะเล่น buy นะครับต้องชนะตรงนี้ก่อนเนาะ แต่ตรงเนี้ยนะครับมันใกล้แนวต้าน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรายังไม่ทำอะไรแล้วกันเนาะสำหรับน้ำมันนะครับซึ่งโซนที่เขาไปได้แบบซิกแซกแบบ elongate เนาะมันก็อยู่ในโซนสี สีเทาๆที่ผมตีไว้ซึ่งเป็นไปได้หมดนะครับซึ่งตรงตอนเนี้ยถ้าบอกจริงๆก็ยังไม่ถึงโซนนะครับมันก็ยังบ่งบอกว่าโอเคนะครับมันมีสิทธิ์ขึ้นต่อนะครับแล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ นะครับล่าสุดนะครับผมตรงนี้นะครับหัวนี้หกสิบสองหัวนี้หกสิบห้าไอ้เจ็ดสิบห้านะครับหัวนี้เจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดห้า เจ็ดหกก็คือ อาร์ เอส ไอ ยังตามกันนะครับแต่ว่าโมเมนตัมมันเริ่มโค้งนะครับก็มีสิทธิ์จะลงอีกหัวหนึ่งแล้วเอ้ยย่อแล้วขึ้นต่อได้อีกสักหัวสองหัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรารอดูพฤติกรรมย่อยเขาอย่างเดียวว่าเขาจะ break breakout structure ออกมาได้ไหมนะครับผมก็คือ อาจจะสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเขาเบรก เอ็ม สามสิบ ได้มันคือระยะเก็บระยะได้น้อยไม่เท่าสี่ชั่วโมงนะที่ผมรอตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสี่ชั่วโมงได้เรารอนะครับผมมาดูตัวอื่นดีกว่านะครับผมทองคำเนาะทองคำโอ้โหยังไม่ไปไหนครับเช้านี้นะครับเมื่อวานนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนตัวผมแหกไปทั้งสองแผนเนาะซึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอส แอล ก็คือแผนแผนหนึ่งนะครับไม่ว่า เอส แอล หรือ ที พี เราก็ต้องเริ่มนะครับในการวิเคราะห์ใหม่นะครับมันอัปเดตสวิงยังไงเนาะตรงนี้นะครับผม ถอยมาดูภาพกว้างครับตรงเนี้ยผมมองมองเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นสองนะครับตรงเนี้ย เป็นสาม ตรงเนี้ยเป็นสามเป็นหัวห้านะครับเป็นหัวห้าตรงนี้เป็นสามแล้วก็ ตอนนี้กำลังทำสี่นะซึ่ง ก็ในโซนนะครับผมตีรอเลยเนาะว่า สี่มีสิทธิ์จบในโซนนี้ซึ่งนะครับได้ตีนะครับ อ่า demand นะครับสำหรับ week เลยนะนะครับที่เขาสามารถลงมาแตะนะครับแล้วดีดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ อันไหนบังตาเดี๋ยวผมจะลบ เส้นออกก่อนนะครับเพื่อนะครับให้เราโฟกัสแค่เทรนปัจจุบันเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าสามกำลังลงสี่นะครับมันจะมีอะไรมันก็จะมี เอ บี ซี ใช่ไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผม ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อสามมาสี่มันต้องมี เอ บี ซี ใช่ใช่ใช่นะครับก็ยังมองว่าทั้งหมดจะเป็นแค่ A หรือเปล่านะครับผมหรือนะครับหรือ นะครับอันนี้ผมลบนะครับตรงนี้ เป็น A ตรงนี้เป็น B แล้วกำลังลง C นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนับแบบไหนนะครับขึ้นภายใน B กับ C หรือสองมาสามมันจะต้องมีห้าขึ้นนะครับ งั้นผมอิงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า เราลืมไปว่ามันกำลังมาสี่เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นหนึ่ง เป็น A เป็น B แล้วก็ในเนี้ยมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไม่ต้องซีเรียสนะครับว่านับยังไงแต่ว่าให้เรานับอย่างนี้ก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากำลังจะจบนะครับกำลังจะจบตรงนี้เนาะตรงนี้ A B C ผม ปิดเส้นมันก่อนนะเดี๋ยวมันรกรุงรังนะครับผมแล้วก็เรามาโฟกัสข้างในว่าตอนเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่และกำลังจะลงห้านั่นเองเนาะเรามาโฟกัสที่สี่กำลังจะลงห้ากันขยับเข้าไปเนาะขยับเข้าไปแล้วก็ ลบอันเก่าออกนะครับเพื่อให้มันไม่ลายตานะครับสี่มาห้ามีห้าขึ้นจำได้ไหมเพื่อนๆนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับตรงนี้เป็นสาม นะเพราะอะไรเพราะเราจะต้องดู อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับที่เขาจะต่ำสุด ยี่สิบหกนะครับผมตรงนี้สามสิบนะครับขึ้นหนึ่งก็ประมาณสามสิบนะโอเคเนาะเพราะนั้น ตรงนี้ไปขึ้นหนึ่งนะตรงเนี้ยเป็น เป็นข้างในมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจบสามนะครับจบสามแล้วกำลังขึ้นสี่นะครับแล้วเมื่อวานนะครับทำไมผมถึง ให้ดูตรงนั้นเนาะนะครับขยับเข้าไปเนาะแล้วก็ลบตรงนี้ มันจะได้โฟกัสไปทีละจุดเนาะตรงเนี้ยนะครับมี A B C A B C นะครับ เพื่อจบสี่เนาะเพื่อจบสี่ตรงนี้แล้วก็ A B C จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ย A B C เรารู้แล้วตอนเนี้ย A จบ B กำลังขึ้น C มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับเดี๋ยวเราลบ A B C ออกนะครับแล้วก็ มาดูข้างในนะครับมาดูข้างในขยับเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะนะครับตรงเนี้ยนะครับหนึ่ง สองนะครับสามนะครับที่จบเมื่อวานเนาะนะครับที่ผมมองว่าสามจะจบตรงนี้นะครับตอนนี้ไม่ใช่นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นการลงสี่เพื่อขึ้นห้าเพื่อจบสามอีกทีเนาะเพราะนั้นตอนเนี้ยเรามองว่าสามมาสี่มันมีอะไรนะครับตรงเนี้ยผมมองว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันจะเป็น A A ก่อนนะครับ A ก่อนนะครับ B C นะครับ เพื่อจบสี่นะครับแล้วก็ขึ้นห้าเพราะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้มันมีสิทธิ์ไหมที่จะถึงหนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกแปดศูนย์ได้ได้นะครับแต่ว่าจังหวะ C นะแต่ว่าเราจะดูจังหวะ A ก่อนว่ามีสิทธิ์จะจบตรงนี้ได้ไหมนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็น time frame ใหญ่นะครับผมที่ผมตีโซลอเนาะมันเป็น time frame ของอ่ะสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็มองว่าเอาอยู่เพราะว่า time frame มันเล็กกว่าสี่ชั่วโมงเนาะแล้วตอนเนี้ยนะครับมองว่าเป็นยังไงนะครับ A จะจบได้หรือเปล่านะครับ A ข้างในมีห้าคลื่นอ่ะอันนี้ A เราเราปิด ปิดก่อนแล้วกันเนาะ ปิดก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังลง A ละนะครับ แต่ว่าข้างใน A มันจะต้องมีห้าคลื่น หนึ่ง สอง ตรงนี้เป็นสาม เป็นสี่ แล้วกำลังลงห้าเนาะ ส่วนตัวนะครับ มองว่าสี่ใกล้จบ สี่ลงมาห้าเนี่ยใกล้จบหรือยัง ก็ขยับเข้าไปดูสัก สามสิบ นาทีเนาะ ถ้าเช็ค อาร์ เอส ไอ นะครับ ตรงเนี้ยยัง ยังมองว่ามีสิทธิ์จะจบได้นะครับ มีสิทธิ์จะจบตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจบ A นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่หนึ่งผมมีให้แค่นี้แหละนะครับว่า ในการที่ผมพิจารณาว่ามีสิทธิ์จะจบตรงเนี้ยคืออะไรนะครับ ตรงโซนนี้นะ โซน buy นี่นะ ที่แผนผมให้นะ ประมาณ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ เอส แอล สามร้อย จุดนะครับ สามร้อย จุดน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าเราเล่นใน สามสิบ นาทีเนาะ ก็ให้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็ ที พี เนี่ยนะครับ ที พี หนึ่ง เนี่ยนะ นี่ ที พี สอง แล้ว ที พี หนึ่ง อาจจะแบ่งเก็บสัก อ่ะ ตรงนี้นะครับ ห้าร้อย จุดนะครับ แล้ว ที พี สอง อยู่ข้างบนสีเขียวนะครับผม สีเขียวโซนข้างบนเนาะ เพราะนั้นเนี่ย ไอสิ่งที่ผมมองนะครับว่า สามขึ้นสี่ ตรงเนี้ยนะครับ เขาทำอะไรได้เนาะ อืม เขามีผลงานนะครับ เขามีผลงาน เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ถ้าใน สิบห้า นาทีนะครับ เขามีผลงานตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเขาจะมาถึงประมาณนี้ ไม่ต่ำกว่าโลเดิมเนาะ โดยการที่พิจารณาเข้านะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากแผนไว้ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งกำลังลงมาพอดีเนาะนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันครับผม